อ่ะ เริ่มที่คนนั้น
หยาดทิพย์รัชปาล
อุ้ย
พัชราภาชัยเชื้อ
โอ้โอ้กูจะร่วง แล้วฝนจะตกอยู่ฝั่งลาว
เออรีบขึ้นไปรถหนีก่อน
ถ่ายกูด้วยดิ ดูเฉยๆก็ไม่ต้องถ่าย ถ่าย
ปูไปรยา
กูจะตก ตอนนี้เราอยู่ภูชี้ฟ้า ตรงนั้น นี่คือภู
อันนี้คือเด็กดอย
คือเด็ก ดอยดอยอะไรดอยเหมย เหมย
ดอยเหมย
ชี้ฟ้า
ชี้
ชี้
ชี้ฟ้า
อะชี้ฟ้าเร็ว ชี้
อันนั้นมันเขา
อย่าอ่อนโพด